เรือมาแล้วนะครับเบอร์สามสี่นะครับ จอดเทียบท่า รามยี่สิบเก้านะครับเบอร์สามสี่นะครับ อาคารนี้ ออกนอกเมืองนะครับทางนู้นนะครับ ผู้โดยสารเยอะมากเลยนะครับ ตอนลงต้องคิดนะครับ ไปแล้วนะครับเบอร์สามสี่นะครับตอนนี้เรือมาแล้วนะครับ
ครับ
เกตตี้เบอร์อะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
เบอร์เออ สามสาม สามเก้านะครับ
เบอร์สามสิบเก้า thirty-nine boat ตอนนี้วิ่งเข้าไปในเมืองครับผู้โดยสารไม่เยอะนะครับประมาณบ่ายสามนะตอนนี้ครับ คนขึ้นเรือเป็นชาวต่างชาตินะครับเมื่อกี้ครับ เบอร์อะไรมาครับเกตตี้ครับ
เบอร์สี่สิบนะ
เบอร์สี่สิบนะครับ กำลังจอดเทียบท่ารามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ โหแรงมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เกตตี้มาบอกผู้โดยสารนะครับ
เบอร์สี่เก้านะ
เอาไป เกตตี้มาบอกผู้ชมนะครับเบอร์อะไรมาครับ
เบอร์สี่เก้าฮะ เบอร์สี่เก้าครับ เรือลำพิเศษนะคะ
เรือมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับแสดงว่าออกนอกเมืองนะครับ จะไปท่าวัดศรีบุญเรืองนะครับ
โอ้คลื่นแรงมากเลยนะ
บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่ที่หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปนะครับท่าเรือรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ ลาไปแล้วนะครับคลองแสนแสบนะครับ